สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการเช็คชื่อนักเรียนที่เข้าเรียนออนไลน์ผ่าน Google Meet ค่ะก่อนอื่นให้เราเปิดไปที่ Google Chrome นะคะแล้วก็ค้นหาคำว่า Web Store ค่ะ กดไปที่ลิงก์แรกเลยนะคะ ไปที่ ค้นหาในร้านนะคะเราจะค้นคำว่า Google Meet Attendance นะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ จะเจอกับส่วนเสริมตัวนี้นะคะก็กดเข้าไป จากนั้นเพิ่มใน Chrome ค่ะ แล้วก็เพิ่มส่วนขยายนะคะ เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งส่วนเพิ่มตรงนี้นะคะก็ปิดออกไปเลย ถ้าเราไม่เจอไอคอนตรงนี้นะคะให้เข้าไปที่รูปจิ๊กซอว์นะคะแล้วทำการปักหมุดเพื่อเริ่มใช้งานนะคะ จะสังเกตเห็นว่าสัญลักษณ์ไอคอนตรงนี้ยังเป็นสีเทาอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้จัดประชุมนะคะโอเคคราวนี้เราจะ ไปเปิดห้องประชุมนะคะเพื่อที่จะทดสอบระบบการเช็คชื่อค่ะ ไปที่ Meet นะคะ เราจะสร้างห้องประชุมนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ก็มีครูมนเข้ามาในห้องประชุมแล้วนะคะคราวนี้จะสังเกตเห็นว่าไอคอนตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสถานะคือพร้อมใช้งานนะคะวิธีการใช้งานก็คลิกเข้าไปเลยค่ะแล้วก็กดไปที่ Start นะคะ มันก็จะมาหน้านี้นะคะถ้าเราต้องการจะเช็คชื่อให้กดแถบสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ มันก็จะโชว์รายชื่อของคนที่อยู่ในห้องณตอนนี้นะคะพร้อมกับระบุเวลาที่เรากดเช็คชื่อนะคะก็คือเวลาที่เรากดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะคะคราวนี้ถ้าต้องการจะเช็คว่านักเรียนเข้าเรียนตลอดทั้งวันไหมเราอาจจะสุ่มเช็คชื่อเป็นเวลาก็ได้นะคะหรือเช็คทุกต้นชั่วโมงก็ได้นะคะก็ทุกครั้งที่จะทำการเช็คชื่อก็ให้เรากดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีเวลาตอนนี้เช็คตอน 4.42 นะคะเช็คมาอีกรอบหนึ่ง 4.43 ครูมนก็ยังอยู่ในห้องประมาณนี้นะคะกรณีที่มีนักเรียนออกจากห้องในช่วงที่เราเช็คชื่อตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะก็สามารถใช้อ้างอิงในการให้คะแนนได้นะคะถ้าคุณครูต้องการจะดึงข้อมูลในส่วนนี้ออกมาเป็นไฟล์ Excel ก็สามารถคลิกที่ปุ่มสีเขียวดาวน์โหลด Excel Sheet นะคะ ก็จะปรากฏไฟล์ที่เราดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมาดูค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็สามารถใช้ไฟล์ Excel ไปทำการวัดผลประมวลผลนะคะ หรือใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย